ถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเช้าเราจะถ่ายทอดตั้งแต่รอบแปดทีมนะครับคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับเจอกับทีมสโมสรยูเรกานะครับในช่วงเช้านี้นะครับแต่ละคู่เราจะแข่งที่ ยี่สิบห้า แต้มนะครับ ยี่สิบห้า แต้มเซตเดียวเท่านั้นนะครับรู้ผลเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นคู่ผสมนะครับหญิงเสิร์ฟข้ามนะ ครับ
Test test
นี่คือรายชื่อนะครับของสโมสรตะกร้อนนทบุรีนะครับมีสุเมธจันทนาครับมาริกาบุญทศยุรนันท์คำถนอนะครับผู้ฝึกสอนครับคุณณัฐพงษ์จงไกรจักรนะครับผู้จัดการทีมคุณเจนภพเตรียมเพชรครับผม
ครับในเซตหนึ่งยูเรก้าเป็นฝ่ายส่ง สองทีมลงสนาม พร้อม
นี่คือสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับใส่เสื้อสีฟ้านะครับผู้ตัดสินนะครับในเกมนี้ครับผม อาจารย์บวรพักกันหะเสลานะครับผู้ตัดสินครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับอาจารย์เจิดวุฒิอุลุยราชครับผม ส่วนสโมสร ยูเรกานะครับผมก็จะมีปักเตี้ยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วคว้าแชมป์ชายคู่ไปแล้วแต่ว่าการบาดเจ็บวันนี้ยังคงมีอยู่
สองทีมพร้อมครับจะหลังเลยครับ
ใช่ครับผมเป็นเผลอถามเมื่อสักครู่พี่เปาก็เป็นแผลเรื้อรังนะครับผมเจ็บมาหนึ่งถึงสองปีแล้วนะครับ
ในเซตหนึ่ง ยูเรก้าส่งสองทีมพร้อม เริ่ม ศูนย์ศูนย์
มาดูกันครับ
เอาไป สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับผมยูเลกาจะเป็นฝ่ายส่งก่อนครับน้องเฟนไฟเสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดได้ครับมาริกาสุเมธยกเข้ามาถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาละครับ
โอ้โห
นนทบุรีได้แต้ม
แต้มแรกครับเป็นของทางด้านทีมสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับขึ้นนำไปก่อนครับมาริกาบุญทศนะครับนี่ก็เป็นผู้เล่นที่ติดทีมชาติไทยครับกีฬาเทคบอลครับเหรียญเงินเหรียญทองนะครับกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะครับ
พร้อม หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับมาริกาบุญทศครับเสิร์ฟแปรข้ามมาครับลูกนี้ไม่ผ่านตาข่ายครับเป็นคะแนนตีเสมอครับของทีมยูเรกานะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับแฟนๆที่เราชมอยู่ทางบ้านครับการถ่ายทอดสดในช่วงเช้าจะมีสองช่องทางนะครับ
ยูเรก้าได้แต้ม
Facebook Live Thai PBS แล้วก็ YouTube Channel Thai PBS นะครับร่วมส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
พร้อม หนึ่งเท่า
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากรายชื่อผู้เล่นตัวทำของทั้งสองทีมแล้วเนี่ยประสบการณ์น่าจะอยู่ที่ของมาริกาบุญทศนะครับผม
ดี
มีประสบการณ์มากกว่านะครับ
นนทบุรีได้แต้ม
แต่ว่าวันนี้ทางฝั่งของยูเลกาเองเนี่ย น้องเฟนไฟเนี่ยก็ได้ตัวชงจอมเก๋าอย่างพี่ปักนะครับผมมาเป็นตัวคุมเกมให้นะครับดังนั้นก็น่าทำให้เกมเนี่ยสูสีเพิ่มมากขึ้นครับ
พร้อม สอง หนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับลูกเสิร์ฟของน้องโบ๊ทครับเปิดหัวครับน้องเป็นฝ่ายทำไงลูกนี้ครับ
ยูเรก้าได้แต้ม
พยายามที่จะเกี่ยวขึ้นมาครับทางด้านมาริกาครับเป็นคะแนนตีเสมอครับของทีมยูเรกานะครับน้องเฟนไฟครับ อดีตศิษย์เก่าของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เหรียญทองนะครับกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะครับครั้งที่
พร้อม สอง
ปี สองพันสิบเก้า นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เท่า
กับวินิพาต่อต้นนะครับเสิร์ฟแปรข้ามไปครับสุเมธจันทนาครับต้นราชบุรีขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเด็ดขาดไหมครับน้องอา
นนทบุรีได้แต้ม
โอ้โหจังหวะเตะเด็ดขาดมากครับมาริกาบุญทศครับ ก็ถือว่าสมดีกรีทีมชาติไทยเลยครับแล้ววันนี้ได้ตัวชงโอ้โหพี่ต้นนี่ก็เรียกได้ว่าในเหลี่ยมแปรนี่
พร้อม
ผมก็ว่าไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะ
ครับ
จังหวะการชงของเจ้าตัวนะครับ
สาม สอง
สกอร์สามต่อสองครับเกมเสิร์ฟของนนทบุรีวางยาวมาครับพี่ปักเปิดแล้วยกขึ้นเข้ามาแบบนี้ครับได้เตะแรกเหมือนกันครับ
บริการได้แต้ม
เอาเลยครับตัวชงก็ประสบการณ์ดีทั้งคู่ครับทั้งพี่ปักแล้วก็พี่ต้นครับ
ครับสำหรับน้องเฟรนไฟครับครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาครับก็มาทำการแข่งขันด้วยนะครับ ในรอบแปดทีมครับก็
พร้อม
หยุดที่รอบแรกครับครั้งที่ผ่านมาครับมาดูครับว่าครั้งนี้ครับจะอาศัยประสบการณ์ในครั้งแรกมาช่วยในครั้งที่สองได้หรือไม่ครับสามต่อสามครับเสมอกันอยู่ครับลูกเสิร์ฟไปครับสุเมธจันทนาครับกับปริกาบุญทศครับไม่พลาดครับนี่เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ครับที่มาทำการแข่งขันที่ไทย
สามเท่า นนทบุรีได้แต้ม
พี บี เอส นะครับ
ตอนนี้ความหนัก ความชัดเจนน่าจะอยู่ที่ทางฝั่งของนนทบุรีครับโหดูครับ จังหวะสอดเตะลูกนี้ครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นที่ยังเหมือนกันอยู่คือเกมเสิร์ฟนะครับ ถือว่าเสิร์ฟ ธรรมดานะถือว่ายังไม่ค่อยมีลูกเล่นในการเสิร์ฟแปรเท่าไหร่นะครับ
พร้อม สี่สาม
สี่ต่อสามครับ มาหน้าซ้ายเปิดปักยกเข้ามาแบบนี้ครับ
ดี
เอาเลยครับยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองทีมครับในช่วงต้นเกม
บริการได้แต้ม
ใช่ครับถือว่าความนิ่งในจังหวะการขึ้นทำครับของทั้งคู่ครับยังไม่พลาดนะครับ ตกมาลุ้นกันในการยืนระยะนะครับว่าทั้งสองทีมครับใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับ
ใช่ครับ คือเกมทำเนี่ยทั้งสองทีมผมว่าน่าจะเตะขาดเหมือนกันหมดนะถ้าลูกถึงหน้าเน็ตนะครับ
ผมที่ครับ พร้อม
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้กดดันได้คือเกมเสิร์ฟนะครับ
สี่ เท่า
เดี๋ยวดูนะว่าจะมีใครมีเกมเสิร์ฟลูกแปลกๆให้เราได้เห็นหรือเปล่าครับ เสิร์ฟยังวางยาวมาหน้าขวาอยู่ครับตัวมันจงชงขึ้น โอ้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
นนทบุรีได้แต้ม
โอ้สอดตัวเตะลูกนี้ครับ
คือจังหวะนี้ เหมือนกับว่า ทางด้านธนุศักดิ์และวิโรจน์นะกำลังดูอยู่ว่าทางด้านน้องบดนี่ครับจะทำไปทางไหนครับก็มาจุดเดิมนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ
ใช่ คือแน่นอนแหละครับจังหวะเปลี่ยนเกมอีกหนึ่งอย่างก็คือจังหวะเกมเกี่ยวนะครับ
พร้อม ห้า สี่
ต้องดูครับว่าผู้เล่นตัวชงจะดักเกมเกี่ยวได้ไหมครับหน้าขวามาเปิดครับพี่ปักโอ้โหบรรจงยกขึ้นมาแบบนี้ครับโอ้เกือบติดเกี่ยวเหมือนกันครับลูกนี้
ยูเรก้าได้แต้ม
นี่แหละครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประมาทเท่าไหร่ครับสำหรับน้องเฟรนไฟครับเพราะว่าครั้งที่ผ่านมานี้ โอ้ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะในการเจอกับทีม กีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับในครั้ง
พร้อม ห้า
แรกครับที่มาทำการแข่งขันครับก็ตกรอบแปดทีมไปมาดูครับว่าประสบการณ์ครับอืมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหน้าเน็ตหน้าตาข่ายและลูกเดียวโดนเกี่ยว
เท่า
อ้าว
แล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้เป็น โอ้โหเสียดายครับ
ชลบุรีได้แต้ม
อุตส่าห์เกี่ยวไว้ได้แล้วนะครับพี่ปักนะครับ
โอ้คือลูกนี้เกี่ยวได้แล้วจริงครับแต่ว่าจังหวะการยกเข้ามาเนี่ยมันคือมันมาจากไกลนะแล้วอยู่กลางคอร์ดด้วยนะเตะยากพอสมควรเลยครับ
ครับ นี่ลูกที่
โอ้
จำที่
อาถามถึงครับว่าเกมเกี่ยวในการที่จะพลิกต้องมานะ
ใช่ครับ แล้ว ใช่ครับแล้วแล้วพี่ปั๊กก็ดักอยู่แล้วครับ
พร้อม
โอ้ลูกเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เตะเบาเลยนะพี่
หก
เตะแรงมากนะครับ
ห้า
เสิร์ฟมาหน้าซ้ายครับเปิดได้ครับแล้วยกขึ้นมาที่หัวเสาจังหวะสอดตัวแล้วเตะเอาเลยครับมีจังหวะเพี้ยนครับยังได้อยู่ครับพี่ต้นยกยังไงครับแก้ไขแก้ไขข้ามมาครับเปิดหนึ่งให้พี่ปั๊กบรรจงชงไปลูกนี้แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอ้ลูกแรกต้องบอกว่าชงได้ไม่เข้าจุดนะคือ
ดี เป็นการได้แต้ม
ไปที่หัวเสามันไกลไปนะดังนั้นจังหวะการเตะเนี่ยมันเข้าถึงลูกยากนะครับ ดูนะจังหวะการเตะจังหวะแรกนะครับ
ส่งตะกร้อครับ
โอ้นี่จังหวะที่สองแล้วนะครับ จังหวะแรกมันลอยไปด้านหลังแล้วนะลูกทำนะครับ
จำที่
อืมดีนะครับ ธนุสารวิโรจน์ก็พยายามที่จะคุมเกมรับให้ได้นะครับทางด้าน
พร้อม
สุเมธจันทนาครับคิดหนักนะครับตอนนี้ครับ
หก เท่า
หกต่อหกครับมาดูครับว่าการมาทำการแข่งขันครั้งแรกของสุเมธจันทนาครับ จะ
มันต้องมีได้แต้ม
เป็นอย่างไรครับ
เอาเลยครับ แล้วเสิร์ฟกดดันหลุดออกด้านข้างไปครับน้องเพชรไฟครับของทีมยูเลกาครับ อ่า
สำหรับยูเลกาก็มีทางด้านคุณมนตรีโอนอ่อนนะครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับส่วนสโมสรตะกร้อนนทบุรีมีคุณเจนพบเตรียมเพชรนะครับ
พร้อม เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับบาริกาบุญทศครับเสิร์ฟให้กับสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกนี้ครับโอ้โหดูเลยครับ
ยูก้าได้แต้ม
ด้านหลังครับเป็นแต้มครับของทางด้านทีมยูเรกาครับ ตีเสมอได้ครับ
ก็ต้องบอกว่ายูเลกาเองเนี่ยก็มาแข็งแรงเหมือนกันนะครับทั้งตัวชงและก็ตัวทำนะครับ ดูจังหวะการสอดเตะลูกนี้ครับ
พร้อม
แต่ตัวแปรของทั้งสองทีมคือสิ่งที่ทำให้กดดันจากเกมเสิร์ฟเนี่ย
เจ็ดเท่า
ถือว่ายังไม่มีทั้งสองทีมเลยนะผมดูนะครับ เปิดหน้าซ้ายแล้วยกขึ้นมาให้กับโอ้โหดูครับ
ชลบุรีได้แต้ม
ถ้าถึงหน้าเน็ตแบบนี้นี่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นไงพี่
ใช่ครับค่อนข้างที่จะชัวร์ครับ ไม่มีปัญหาครับนี่ครับเดี๋ยวว่าเจ้าตัวนี้คว้าแชมป์ในการเล่นให้กับกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ
พร้อม
มาสามสมัยแล้วนะครับสำหรับบริการบุญทศ
แปด เจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับ ลูกนี้ครับเสิร์ฟมาครับนนทบุรีครับเปิดหัวจังหวะแรกครับยูเรก้าครับและลูกโอ้ยพลาดครับ
ชลบุรีได้แต้ม
โอ้โหจังหวะขึ้นพยายามที่จะยิงเป็นหลังสุดครับแต่ว่าน่าจะโดนไม่เต็มข้อนะครับลูกนี้
โอ้โหคือลูกการเตะระยะ
ส่งก็ครับ
ที่ลูกที่มาไกลแบบนี้เนี่ยมันต้องแม่นลูกเลยครับแล้วลูกนี้โหชัดเจนเลยครับ เตะโดนใต้ลูกครับ
จำที่
ดูครับโดนอ๋อโดนปลายเท้าครับ
พร้อม เก้า เจ็ด
สกอร์เก้าต่อเจ็ดครับ ขึ้นนำไปสองแต้มแล้วครับเปิด แล้วยกเข้ามาแบบนี้ครับยังได้อยู่ได้ไหมครับจังหวะการเตะลูกนี้ครับโอ้เนี่ยครับ
ต้องได้แต้ม
เตะไปติดเกี่ยวแล้วครับมาริกาบุญพจน์ เกี่ยวแล้วสอดตัวเข้ามาเตะทันด้วยครับ
โอ้อย่างที่น้องอาบอกครับถ้าพูดถึงตำแหน่งตัวทำนี้ต้องยกให้ทางด้านน้องมดนะ
เป็นครับทีมยูริก้าของและนอกครับ
ทีมสโมสรตะกร้อนนทบุรีนี้ประสบการณ์เลยครับ
ใช่ครับในเรื่องของประสบการณ์น่าจะเหนือกว่านะครับ
ชัดเจนแล้วครับตอนนี้ครับเริ่มทิ้งห่างออกไปครับแต้มของสโมสรตะกร้อนนทบุรีนะครับ
ห่างสามแต้มนะครับผมยูเรก้าขอเวลานอกนะครับในช่วงเช้ารอบแปดทีมนะครับเราถ่ายทอดสดกันนะครับผ่านสองช่องทางครับ Facebook Live แล้วก็ทาง YouTube นะครับทางหน้าจอทีวีเนี่ยติดตามได้ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะครับแล้วก็ในรอบแปดทีมเนี่ยเราแข่งกันที่เกมละยี่สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะครับสุดที่ยี่สิบห้าเลยครับ
ดูครับจังหวะสอดเตะครับ คือเตะหนักทั้งคู่เลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ยูเรกาเสียก็คือจังหวะการเปิดลูกแรกนะครับคือเปิดแล้วยกยากนะยกจากด้านหลังเข้าไปทำให้เกม
ครับ
เวลานอกครับสองทีม
ทำเนี่ยประสิทธิภาพมันน้อยลงนะครับ
ลงสนาม
และอาจจะด้วยประสบการณ์นะครับตัวทำของตะกร้อนนท์เนี่ยมัลลิกานี่โอ้โหสุดๆจริงๆ
น้ำมันส่ง
ดูครับความแข็งแรงและความคล่องตัวครับ
ตามที่
ปัจจุบันเจ้าตัวก็เก็บตัวในกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยนะครับ
พร้อม สิบ
อืม
เจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับ น้องมดครับเสิร์ฟมาโอ้ยเป็นแต้มของทางยูเรก้าบ้างครับเสิร์ฟพลาดครับลูกนี้ครับเอาละครับต้องพยายามรักษาความห่างของแต้มไว้ให้ได้นะครับ
เป็นการแต่
ใช่ครับ
สโมสรตะกร้อยูเรก้าครับ
ในช่วงกลางเกมก็ต้องบอกว่ายูเรกาต้องคิดแล้วแหละครับผมว่าจะเกี่ยวเกมรับเออจะเกี่ยวเกมทำของทางนนทบุรีได้ยังไงครับ
พร้อม แปด สิบ
เสิร์ฟข้ามไปลูกนี้ครับหน้าขวาเปิดเอาแล้วครับยกจากไกลเข้ามาแต่โอ้โห ลูกนี้ดูเหมือนจะเปิดหลุดออกด้านหลังถอดไปแล้วนะแต่ก็ต้องชมจังหวะการชงของสุเมธนะครับ
ได้แต้ม
ที่ยังยกกลับเข้ามาที่เดิมเลยนะครับ เอาเลยครับทำให้สกอร์หนีห่างออกไปหนึ่งแต้มครับ
พร้อม
มาดูจังหวะการเสิร์ฟ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ขึ้นนำอยู่สามแต้มเปิด ยกขึ้นมาแล้วสอดตัวเตะโอ้
ออก
เกือบเหมือนกันครับลูกนี้จังหวะติดเกี่ยวครับ
ยูริก้าได้แต้ม
ถ้าลงเมื่อสักครู่นี้ได้แต้มเลยเลยครับเพราะว่าคนข้ามเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ แม่ต้องบอกว่า ตอนนี้ครับยูเลกานะครับ
พร้อม
ต้องเน้นสักหน่อยแล้วนะครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ แต้มนี้จะมาหรือเปล่าครับกับวินิพาต่อต้นครับเสิร์ฟโอ้ยพยายามที่จะหยอดหน้าเน็ตนะครับแต่ไม่ผ่านตาข่ายครับเสียดายแล้วครับเจ้าตัวครับบ่นพึมพำแล้วครับ
ต้องได้แต้ม
แน่นอนเลยครับว่าแต้มที่ตามอยู่ครับทำให้ต้องหาลูกที่จะมาเปลี่ยนเกมเลยครับทั้งจังหวะเกมเสิร์ฟและจังหวะเกมรับครับผม
จำที่ พร้อม สิบสอง เก้า
สิบสองต่อเก้าครับ ระยะห่างยังสามแต้มอยู่ครับเจาะมาหน้าซ้ายต่อเนื่องเลยครับ ยกขึ้นมาถึงหน้าเน็ตลูกนี้เกือบโอ้เกือบติดเกี่ยวเหมือนกันครับ
ยูริก้าได้แต้ม
โอ้เริ่มจะมีปัญหาแล้วครับลูกทำของทางด้านยูเลกาครับ
ยูเรกาส่ง
หลายลูกแล้วนะครับที่โอกาสเกี่ยวของทางด้านทีมสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับ
จำที่
แม่สุเมธจันทนาครับนิดเดียวครับ
พร้อม สิบ สิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ ตามหลังอยู่สองคะแนนนะครับจะมีจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับไม่มีครับลูกนี้เสิร์ฟติดเน็ตนะครับ
ต้องได้แต้มเวลาครับเป็นแดง
ครึ่งทางแล้วนะครับคุณป๊อปครับ
ครับก็ มีการเปลี่ยนแดนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราในรอบแปดทีมเนี่ยแข่ง
เวลาลงสนามนะครับ
ยี่สิบห้าแต้มนะครับไม่มีดิวนะครับนี่คือคู่แรกเท่านั้นนะครับที่เราถ่ายทอดสดกันนะครับสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับเจอกับสโมสร
มันต้องมีส่ง
ยูเรกาครับ
ก็ต้องบอกว่า
พร้อม
มาถึงช่วงกลางเกมเนี่ย
สิบสาม สิบ
เรายังคงหาจังหวะเปลี่ยนเกมอยู่นะสำหรับยูเรก้านะครับหน้าซ้ายไปครับเปิด ยกขึ้นมาถึงหน้าเน็ตลูกนี้แล้วสอดตัวเตะโอ้
ยูเรกาได้แต้ม
นนทบุรีเองเนี่ยผมเห็นดักจังหวะได้ สองถึงสามลูกแล้วนะครับแต่ว่ายังขาดขาดกันเกินอยู่นะจังหวะเกมเกี่ยวนะครับของพี่ต้นราชบุรีนะครับ
ยูเรกาส่ง จำที่
เอาละครับ
พร้อม
คือต้องบอกว่าอีกหกทีมที่เหลืออยู่เนี่ยมีน้องๆที่มีเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
สิบเอ็ด สิบสาม
ครับผมสิบเอ็ดต่อสิบสามครับอยู่ในการเสิร์ฟมาครับมาดูครับว่าเปลี่ยนฝั่งแล้วจะเป็นอย่างไรครับโอ้โหจุดเดิมอีกแล้วครับนี่ผมสังเกตเห็นบริการบุญทศนี้ไปที่จุดเดิมตรงนั้นตลอดเลยนะครับแม่ถ้าแก้ไขลูก
ต้องมีได้แต่
เกมรับได้สักหน่อยครับยูเรก้าก็มีโอกาสลุ้นนะครับ
คือต้องชมจังหวะเกมชงครับของสุเมธจันทนาครับผม
พร้อม
ที่ชงให้กับมาริกาบุญทศที่จุดเดิม
สิบสี่ สิบเอ็ด
ตลอดเลยทำให้นักกีฬาเล่นง่ายครับ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด ครับ โยงมาแล้วครับเปิดหนึ่งปักบรรจงชงกลับเข้ามาแล้วได้สอดตัวเตะเอาเลยครับลูกที่มาจากท้ายขอตอนนี้เตะแม่นขึ้นแล้วครับ
ยูเรกาได้แต่ ยูเรกาส่ง
แต่ว่ามาตอนนี้จะทันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ต้องลุ้นเอาใจช่วยกันครับแฟนๆของยูเรกาครับก็มีส่งให้กำลังใจทางข้อความมาด้วยนะครับว่ายูเรกาสู้ๆนะครับ
พร้อม สิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่ครับกับวินิพาต่อต้นนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ครับจีมาใส่หัวของทางด้านมาริกาบุญทศและโอ้โห
ดี ต้องมีได้แต้ม
ได้แต้มนะครับสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับ
ถึงแม้จะไกลหน่อยแต่ก็ต้องชมครับจังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ครับ คือรออยู่แล้วเลยครับมาริกาบุญทศลูกหนีจุดนิดนึงนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ
แล้วก็
ในช่วงเช้าก็มีทั้งหมดสี่คู่นะครับนี่เป็นคู่แรกนะครับ
จำที่ พร้อม สิบห้า
ในประเภทคู่ผสมนะครับ
สิบสอง
ต้องดูแล้วว่าเราจะได้ดูใครในช่วงบ่ายครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดแล้วยกเข้ามาลูกนี้ครับสอดตัวเตะโอ
โอเค ยูเรกาได้แต้ม
หนักเหมือนกันครับ จังหวะเกมทำของยูเรก้าลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
กวินนิพาต่อต้นนะครับ
จำที่
ถ้าโชว์เข้าจุดเมื่อไหร่ก็ใส่สกอร์รอได้เลยนะครับ เนี่ยเจ้าตัวยิ้มเลยครับกับผลงานของตัวเองครับ
พร้อม สิบสาม สิบห้า
สิบสามต่อสิบห้าแต้มครับเอาละครับเหล็กเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับไปด้านไหนดีโอ้ยมาโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยครับลูกนี้ครับแต่ว่าสุเมธจันทนาไม่พลาดครับและบริกาโอ้โห
ต้องมีได้แต้ม
เด็ดขาดจริงๆครับ โอ้จังหวะขึ้นฟาดนะครับ ของมดนะครับ
โอ้จังหวะสอดเตะลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
จำที่ พร้อม สิบหกสิบสาม
สิบหกต่อสิบสามครับ ถ้านนทบุรีโอ้โหลูกนี้ครับ
ทำได้แต้ม
ดีมากครับนี่มีเกมเปลี่ยนมาอีกแล้วครับ
นี่คือสิ่งที่ทั้งสองทีมต้องมีเลยครับคือจังหวะเกมเสิร์ฟที่กดดันครับอาจจะไม่ได้เสิร์ฟแล้วให้เสียแต้มเลยนะครับคือทำให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยยกลูกที่สองกลับเข้ามายากนี่ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ
พร้อม สิบเจ็ดสิบสาม
เอาละครับสิบเจ็ดต่อสิบสามครับแต้มตอนนี้ครับเริ่มทิ้งห่างออกไปครับ ยูเลก้าครับต้องมาแล้วครับ
บริการได้แต้ม
<laughs> เออปาดเหงื่อแล้วครับ กับวินิพาต่อต้นครับน้องเฟรนไฟครับ
พร้อม
มาดูครับจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
สิบสี่ สิบเจ็ด
สิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับ จังหวะการออกเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วมาที่หน้าขวาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาที่หัวเสาแล้วก็โอ้โหดูครับ
นนทบุรีได้แต้ม
ความแข็งแรงและความรวดเร็วในตอนนี้ครับคือเปอร์เซ็นต์การผิดพลาดน้อยมากนะครับสำหรับสโมสรนนทบุรีนะครับ
ใช่ครับเหมือนกับเกมรับนี้จะคุมจังหวะได้หมดเลยนะครับ
จำที่
ในการหา ช่อง
พร้อม
ทางในจังหวะปิดเกมบุกของคู่ต่อสู้ครับ
สิบแปด สิบสี่
สิบแปดต่อสิบสี่ ครับทิ้งห่างออกไปสี่คะแนนครับจีไปใส่หัวของทางด้านกบินิพาครับธนุสารวิโรจน์ชงขึ้นมาและลูกนี้ครับได้แต้มครับ
บริการได้แต้ม
ทางด้านยูเรกาครับ
ยังหาจังหวะการเจาะเกมรับของนนทบุรีไม่ได้เลยนะจากเกมเสิร์ฟนะครับ ต้องดูนะว่าลูกนี้เนี่ยจังหวะ
จำที่
ออกเกมเสิร์ฟของยูเลกาเนี่ย
พร้อม
จะกดดันนนทบุรีได้ไหมครับ
สิบห้า สิบแปด
สิบห้าต่อสิบแปด ครับระยะห่างเพิ่มขึ้นอีกสามแต้มแล้วครับ วางขวายาวมาเปิดแล้วยกกลับเข้าไปลูกนี้ครับโอ้โห
นนทบุรีได้แต้ม
ถ้าจังหวะเกมชงยังเข้าจุดแบบนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่า
เข้ามาครับนักกีฬา
มาริกาบุญทศก็ยังเตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ
ครับใส่สกอร์รอได้เลยนะครับผู้เล่นสำรองนะครับของทางด้านทีมยูโรก้าก็ยังมีตำแหน่งตัวทำครับอีกหนึ่งคนนะครับน้องกุ้งนะครับ
จำที่ พร้อม สิบเก้า
จากนครศรีธรรมราชนะครับอายุสิบสี่ปีเท่านั้นครับ
สิบห้า
ดูว่าจะเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับหรือว่ายังใช้น้องเฟนไฟครับ
ออก
โอ้โห
โอ้โหแล้วดูครับเตะลูกนี้ครับ
นนทบุรีได้แต้ม
หลุดออกด้านหลังไปครับจังหวะการสอดตัวเตะครับ
พร้อม
มาดูเกมเสิร์ฟของนนทบุรีครับ
ยี่สิบ สิบห้า
จะเจาะยาวๆเลยหรือเปล่าโหแล้วเจาะจริงด้วยครับเปิดมาครับ ยกขึ้นมาถึงหน้าเน็ตลูกนี้ครับแล้วสอดตัวเตะครับ
เรก้าได้แต้ม
ดูครับพอเห็นมีอาการปุ๊บเจาะยาวๆเลยครับ
เรก้าส่ง
นี่ถ้าบอกว่าถ้าถ้าเป็น มวยออกอาการอย่างนี้ก็ต้องโดนคู่ต่อสู้เจาะแน่นอนครับ เอาละครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่ายูเลกาครับจะสามารถพลิกผันสถานการณ์ที่เป็นรองกลับมาได้หรือไม่ครับ
พร้อม สิบหก ยี่สิบ
สิบหกต่อยี่สิบครับ เอากวินิพาต่อต้นครับหยิบให้คู่ต่อสู้ก่อนครับ ในจังหวะการเสิร์ฟและลูกนี้มัลลิกาบุญทศไม่พลาดครับใส่สกอร์รอได้เลยครับ
ต้องมีได้แต้ม
ก็ถือว่า เกมชงยัง โหแทบจะไม่เพี้ยนเลยนะครับสำหรับนนทบุรีนะครับ
พร้อม
จากที่ดูมาจนถึงปลายเกมนะครับ
ยี่สิบเอ็ด สิบหก
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกครับ เกมเสิร์ฟมาหน้าซ้ายลูกนี้เปิดครับแล้วยกกลับเข้ามาแล้ว ลูกนี้โอ้พยายามจะเกี่ยวให้ได้เลยครับ
ยูเรก้าได้แต้ม
มาจนถึงปลายเกมแล้วนะครับคู่ต่อไปก็ยังเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆนะสำหรับตัวคุมของทั้งสองทีมนะครับ
โอ้
ครับ
ทั้งเก่งบ้านประขามนะครับ
โห
แล้วก็
อ่า
ที่
พี่เสกด้วยครับ
ใช่ครับผมโอ้โห น่าสนใจเหมือนกันนะทีมต่อไปดังนั้นห้ามพลาดนะครับผม
พร้อม
สำหรับผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ดครับต้องการคะแนนไล่ขึ้นมาครับตอนนี้ยูเลกาครับแต่ทางด้านนนทบุรีครับ โอ้ยเกี่ยวได้ลูกนี้อีกครั้งไหมเป็นแต้มหรือเปล่าครับโอ้โหโดนเกี่ยวเหมือนกันครับหล่นไปครับเอาแล้วครับธนุสารวิโรจน์ครับเจ้าปังขึ้นมาแล้วจังหวะนี้กับวินิพาครับเตะอัด
โอ้โห
ยูเรก้าได้แต้ม
เลยครับ ไม่ได้เจตนานะจ๊ะโอ้ขอโทษแล้วครับนี่
เป็นครับทีม
แต้มนี้สุดๆ
นะครับ
นนทบุรีพร้อม
จริงๆครับ ต่างคนต่างเกี่ยวได้ครับ
โอ้สุดๆเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับแม่ลูกทำของทางด้าน
แล้วก็
เอาละครับ
ทางนนทบุรีขอเวลานอกครับ โอ้โห ละเอียดยิบเหลือเกินครับนนทบุรีครับ
คืออย่างว่าอะไรครับผมรูปเกมที่เป็นต่ออยู่แล้วเนี่ยดังนั้นทำให้โค้ชเองเนี่ยต้องให้นักกีฬาเล่นให้คือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับตอนตอนนี้ครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้ารอบเนี่ยค่อนข้างจะสูงนั้นในตอนนี้นะครับ แต่ทางด้านของยูเลกาเองเนี่ยก็ดูก็ยังไม่ถอดใจนะคงยังเล่นเต็มที่อยู่นะครับผม คือรอจุดเปลี่ยนเกมแบบลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์จากแฟนๆที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับบอกว่า
ผมน้องครับตอนนี้ลงสนาม
ยูเรกาสู้ๆครับคุณชาดล
ยูเรก้าส่ง
แล้วก็สวัสดีครับคุณสวัยครับทักทายนะครับแฟนๆที่รับชมทางบ้านครับ
พร้อม
เกมยี่สิบห้าแต้มครับ
สิบแปด ยี่สิบเอ็ด
สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ดครับ ตามอยู่สามแต้มครับ วางขวายาวไปครับเปิดแล้วยกเข้ามาลูกนี้ครับโอ
นี่
จังหวะการเตะลูกนี้ยาวให้เห็นเหมือนกันครับ
ต้องมีได้แต้ม
ตะกร้อเตะอยู่ในฮอนะครับ
ครับ
แต่เสียอาการอยู่ที่บ้านครับโหของคอมเมนต์นี่
เป็นข้อครับ
ขอบคุณนะครับแฟนๆที่ร่วมคอมเมนต์เข้ามาครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับทาง Facebook Live Thai PBS แล้วก็
พร้อม
YouTube Channel Thai PBS ครับ
ยี่สิบสอง สิบแปด
ยี่สิบสองต่อสิบแปดนะครับเอาละครับบริการบุญทศครับเสิร์ฟไปด้านหลังสุดครับธนุสารโรจน์จับขึ้นมา หนึ่งสอง หน้าตาข่ายครับโอ้โหโดนเกี่ยวหรือเปล่าโอ้เกี่ยวได้ครับจังหวะนี้บริกาครับโอ้โหนี่ครับจุดเปลี่ยนมาแล้วครับไปแล้วครับคะแนนของทางด้านทีมสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับ
ได้แต่
โอ้โห คือต้องบอกว่ารอดักอยู่หลายจังหวะแล้วนะครับสำหรับพี่ต้นราชบุรีนะแล้วแล้วลูกนี้เจ้าตัวก็เอาจนได้นะครับ
ครับทีมยูเรก้าขอส่งผู้เล่นครับ
คือดักจังหวะเกมทำของน้องเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาให้กับน้องมดเตะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
พร้อม ยี่สิบสามสิบแปด
ยี่สิบสามต่อสิบแปดครับ เกมเสิร์ฟวางหน้าขวาหลังมาครับ เปิดครับ แล้วเปลี่ยนผู้เล่นลงมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วเตะลูกแรกครับ เกี่ยว ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ โอ้โห
เข้าไปได้แต่
เอาละครับน้องกุ้งครับลงมาเลยครับ
ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับผมน้องกุ้งนะครับ สิริพรทองทวัฒน์นะครับ
ครับจาก
โอ้ผู้เล่นเพียงแค่สิบสี่
เข้าไปเกม
ปีเท่านั้นนะแต่ดูรูปร่างนะครับ ถือว่าสูงเลยนะครับ สูงกว่าพี่ปังอีกครับ
พร้อม
สรีระดีมากเลยครับ
ยี่สิบสี่
โอ้
จากนครศรีธรรมราชนะครับ
สิบแปด
ต้องดูครับว่าเราจะได้เห็นเกมเตะน้องอีกสักลูกไหมครับ
โอ้รับหลุดครับ
เข้าไปได้แต่
แล้วก็จบนะครับเป็นสโมสรตะกร้อนนทบุรีนะครับ
สิบห้าเกมนะครับ ผลการแข่งขันสโมสรตะกร้อ
ชนะสโมสรยูเรกาไปด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อ
นนทบุรีชนะด้วยคะแนนยี่สิบห้าสิบแปดนักกีฬา
สิบแปด นะครับก็สโมสรตะกร้อนนทบุรีครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้านี้ครับคุณผู้ชมครับเราถ่ายทอดสดสองช่องทางออนไลน์ครับ
ลงเลยครับ ความร่วมมือครับ
Facebook Live แล้วก็ทาง
ใช่ครับ
YouTube Channel ของ
ยูทูบ
Thai PBS นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับและช่วยกันแชร์ด้วยนะครับนี่เป็นเพียงแค่คู่แรกเท่านั้นนะครับนักกีฬาหลายๆคนที่คุณผู้ชมถามถึงกันอยู่นะครับ